คนก็ แตกตื่นตกใจไปมันลงเยอะเหลือเกิน ในอดีตมันก็ลงเยอะเยอะกว่าด้วยซ้ำเนี่ย เห็นไหมถ้าถอยไปอีกดูในอดีตมันก็เคยลงเยอะๆมาเรื่อยๆเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย มันลงแล้วมันก็ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย คือลักษณะของตลาดพวกนี้เป็นอย่างเงี้ยนี่ก็ลงเยอะเห็นไหมฮะต้องกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย การที่โดนหลอกเนี่ย false signal แต่ละครั้งเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ากำไรของเราเนี่ย ลดลง ไม่มากเท่าที่ควร กำไรที่ลดลงเนี่ยมันดีกว่าพอร์ตแตก เราเจ๊งเลยอย่างนี้ ต้องคิดอย่างนั้นนะฮะเราเอา maximum ไม่ได้หรอกส่วนที่ว่าติดดอยมันลงมาขาดทุนย่อยยับทำยังไง ก็บอกว่า
แต่ระยะสั้นนี่คือ downtrend แบบชัดเจนเลยใช่ไหมคะคุณลุงคะจะลงได้อีกแรงแค่ไหนคะคุณลุงคะ
ครับ แล้วแต่ว่าเวฟมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าฐานไปอยู่ที่นี่นะฮะถ้ามันเริ่ม1 2 3 4 5เป็น1นะเป็น1 2ก็ลงมาตรงนี้นะฮะ 20,000 30,000เนี่ยหมดตัวก็หมดทั้งโลก พังพินาศเลย นะฮะแต่ถ้า1อยู่นี่นะแล้ว2มันลงมาเป็น running flat มันก็ลงมาประมาณแถวๆนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว ก็ประมาณเราก็กะว่าประมาณสัก
คอนี้ตกลงมาต่ำแสนด้วยนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคุณลุงช่วยดูภาพของเทคนิคหน่อยได้ไหมคะระยะสั้นตกลงมาขนาดนี้เนี่ยจาก bullish เนี่ยเป็นขาลงแล้วหรือยังคะ
ดู Bitcoin ก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
Bitcoin เนี่ยถ้าดู เทรนด์ล่าสุด นะครับมันก็เป็นอย่างนี้ นะฮะมันอยู่ใน uptrend แล้วมันก็แดงกลายเป็น downtrend ลงมาตรงนี้ คนก็ แตกตื่นตกใจไปมันลงเยอะเหลือเกิน ลงค่อนข้างเยอะแต่การลงอย่างนี้นะลงเยอะเนี่ยนะฮะ ในอดีตมันก็ลงเยอะเยอะกว่าด้วยซ้ำเนี่ย เห็นไหมถ้าถอยไปอีกดูในอดีตมันก็เคยลงเยอะๆมาเรื่อยๆเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย มันลงแล้วมันก็ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย คือลักษณะของตลาดพวกนี้เป็นอย่างเงี้ยนี่ก็ลงเยอะเห็นไหมฮะต้องกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ลงเยอะมันเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะฮะวันนี้นะที่มันลงจากนี่มานี่เนี่ยลงนิดนึง <laughs> ไม่ได้เยอะอะไรเลย ถ้าเราวางหมากถูก วางยังไง
ค่ะ
คือว่าอย่างที่เคยพูดเสมอว่ามันต้องแยกบัญชี บัญชีระยะยาวกับบัญชีระยะสั้นเนี่ยรวมกันไม่ได้ รวมกันแล้วคุณก็ใช้เงินผิดประเภทมันก็เละไปหมด บัญชีระยะยาวซื้อระยะยาวด้วยเงินเหลือแล้วเก็บไว้เขาเรียก store of wealth คือเงินจำนวนนี้ไม่ได้ใช้หรอกมันเหลือมันรวยเกินอ่ะ ก็จะเก็บเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์ค่ามันตกก็ไปเก็บเป็นทองคำไปอย่างสมัยโบราณ หรือเป็นที่นาอะไรเนี่ยสมัยนี้เก็บเป็น Bitcoin ไอ้บัญชีนั้นไม่ต้องยุ่งกับมันเพราะมันก็ยังมีกำไรอยู่เพราะมันซื้อเฉลี่ยมานานแล้ว ที่เราต้องยุ่งคือบัญชีนี้บัญชี speculate บัญชี เก็งกำไร แต่บัญชีเก็งกำไรเนี่ยเราขยายดูเนี่ยนะที่มันแดงลงมาเนี่ยมันก็เริ่มแดงตั้งแต่ตรงนี้ ก็ออกไปแล้วอ่ะ เมื่อออกไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรต้องเดือดร้อน ลงเท่าไหร่ก็ไม่เดือดร้อน ปัญหาคือ ไม่ทำตามระบบพอแดงก็ไม่ออก เดี๋ยวอีกหน่อยพอมันเขียวขึ้นจริงๆนะก็คงไม่เข้า <laughs> จะทำให้ทำยังไงอ่ะนะขู่ก็แล้วนะขู่ก็บอกให้เอาไม้เรียวมันจะตีก็ไม่กลัวกันจะทำยังไงอ่ะนะอย่างเวลาเราเขียวแดงเขียวแดงได้กำไรตลอดเนี่ยบางครั้งเราก็เสียเงินบ้างเนี่ยนะ เสียเงินบ้างเป็น false signal ก็เป็นธรรมดาจะเอาถูกทางรวยทุกครั้งเหรอน่าเบื่อตายทำอะไรก็รวยทำอะไรก็รวยมันก็มีเสียเงินบ้างแต่เวลาเสียเงินเนี่ยมัน limit มันนิดเดียว แล้วมันก็หยุดเสียอย่างตอนเนี้ยมันลงมาพรวดมันก็แดงเห็นไหม พอแดงเราก็หยุด อันนี้เราซื้อตรงนี้เขียวตรงนี้แดงตรงนี้ขาดทุนนิดเดียวเอง ไม่เห็นมีอะไรต้องเดือดร้อนเลย ซื้อที่เขียวเนี่ยออกที่แดงเนี่ยก็ขาดทุนนิดนึง เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรจริงๆนะนอกจากว่าเราเนี่ยไม่ยอมแยกบัญชี ซื้อมาบัญชีเดียวกันหมดเลยอะระยะสั้นระยะยาวบัญชีเดียวกันหมดเลย ระยะยาวซื้อทีละเท่าไหร่ ทีละ10,000 ดอลลาร์ระยะสั้นซื้อทีละ1,000 ดอลลาร์มันก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์ ไม่เหมือนกัน ถ้าไม่มีมันก็มั่วซื้อ10,000มั่ง 5,000 มั่ง 2,000 มั่ง 20,000 มั่ง มันก็ไม่รู้ว่าไหนจะถูกทางไหนจะผิดทาง ก็เจ๊งเท่านั้นเอง นะฮะเพราะฉะนั้น วิธีแก้ไม่มีต้องไปนั่งพิจารณาว่าเฮ้ยเราจะยอมทำตามระบบกันสักทีหรือยัง เนี่ยอย่างย้อนไปดูเนี่ยพอมันเขียวแดงเขียวแดงอย่างเงี้ยนะเนี่ย ก็กำไรเยอะแยะเลยนะ พอกำไรเยอะแยะมันก็มีคืนกำไรบ้างเช่นเขียวแดงหลอกอย่างเงี้ย นะ เราก็ดูสัญญาณอันนี้มันเขียวจริงหรือเปล่ามันก็มีวิธีอะนะแต่ถ้าไม่รู้เลยก็ช่างมันเสียเงินไปก็ยังโอเค การที่โดนหลอกเนี่ย false signal แต่ละครั้งเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ากำไรของเราเนี่ย ลดลง ไม่มากเท่าที่ควร อย่างเขียวแดงมันควรจะมีกำไรประมาณ 50-60% มันจะเหลือประมาณ 10% กำไรที่ลดลงเนี่ยมันดีกว่าพอร์ตแตก เราเจ๊งเลยอย่างนี้ ต้องคิดอย่างนั้นนะฮะเราเอา maximum ไม่ได้หรอก เมื่อเราเอากำไรที่ลดลงยอมเสียแต่พอร์ตไม่แตกยังมีชีวิตรอดแล้วค่อยมาคิดว่าจะเอากำไรเพิ่มขึ้นยังไงนี่เป็นวิธีคิด ไม่ใช่เริ่มแต่แรกปั๊บจะเอากำไรเยอะๆเลยอันนี้ไปไม่รอดเสียเงินแน่ๆ เพราะฉะนั้นลงมาคราวนี้ก็เจ็บตัวกันไปแล้วใครทำไงก็ทำไปแต่ว่าให้นั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะเทรดยังไง จะเอาอย่างนี้ต่อไปอีกเหรอกำไรเยอะแยะเลยพอถึงเวลามันลงพรวดมาเจ๊งเลย กำไรเนี่ยก็ซื้อทีละ $10,000 $10,000 $10,000 พอมันพีคปั๊บเนี่ยโอ้โหซื้อแสนหนึ่งเลย ก็พัง นะพอใช้ leverage สูงเกินไป1 ต่อ 10เห็นไหม1 ต่อ 20 1 ต่อ 100ถ้าเราคำนวณ Kelly Criterion ในการใช้ leverage ในการลงทุนเนี่ยมันจะอยู่ที่ sweet spot มันจะอยู่ที่ประมาณ1 ต่อ 1.5 เท่านั้นน่ะ แล้วที่เราใช้ก็ไม่ต้องเท่าไหร่ คือเราไปเถียงหลักวิชาหมดอ่ะ เขาความโลภเนี่ยความโลภ เพราะฉะนั้นการเพิ่ม leverage เนี่ยนิดเดียวพอ มีเงินล้านหนึ่งก็ซื้อล้านหนึ่งดีแล้วอ่ะทำไมต้องซื้อ10 ล้านด้วยอ่ะ ใช่ไหมเอาแค่นี้หัดพอเพียงซะบ้างถ้าเราทำพอเพียงได้ทำตามระบบโง่ๆเขียวแดงเนี่ยได้มันก็ได้ละประมาณ 10% มันดีกว่าอะไรๆในโลกเยอะแยะแล้ว แล้วตัวมันเองก็ไม่ devalue ด้วย ถ้าเรายังซื้อหุ้นเนี่ยหุ้นมันมีค่าเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินบาทใช่ไหม แล้วตัวมันเองเงินดอลลาร์เงินบาทมัน devalue ลงทุกปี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 ประมาณปีละ 10% แปลว่าเราต้องเทรดในอย่างน้อยให้ได้กำไร 10% ถึงจะ break even โอ้โหมันเป็น pressure มหาศาลเลย แต่ Bitcoin มันไม่มีการ devalue มันเท่าไหร่ก็เท่านั้นอยู่เพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยแค่ 5% ก็พอแล้ว งานก็ง่ายขึ้น ก็ฝึกจิตใจให้รู้จักความพอเพียงแล้วก็ทำไปตามระบบ แค่นั้นเอง ส่วนที่ว่าติดดอยมันลงมาขาดทุนย่อยยับทำยังไง ก็บอกว่า เสียเงินไปเราเรียน เราพูดกับตัวเอง ว่าจะมีระบบกันสักทีได้หรือยัง หรือว่าจะซื้อส่งเดชไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นช้อยส์ของพวกเรานะฮะ ถ้าจะมีระบบก็ต้องเรียนรู้ ถ้าไม่อยากเรียนรู้ก็เอาแค่เขียวแดงไปก่อน นะครับเอาแค่นั้นไปก่อน ไอ้เรื่องเรียนรู้นี่เราทางชมรมก็จะเปิดสอนปีละครั้งเดียวเพราะว่า พอคนสอนขี้เกียจ <laughs> ปีละครั้งเดียวก็ปีนี้ก็สอนไปเริ่มเดือนเมษาไงแล้วก็นานยาวนานปีหน้าประมาณเมษาพฤษภาก็เริ่มอีก ที่น่าเป็นห่วงคือตอนนี้มีคนเอาไปหลอกลวงกันใน
ค่ะคุณลุง
เน็ตนะฮะว่าสอนเท่านั้นแล้วก็เห็นว่าเสียเงินกันเป็นล้านนะ ก็น่าก็ประกาศซะเลยนะว่าใครจะทำอะไรใจเย็นๆนะลุงยังไม่ทำหรอก จะสอนก็นู้นนะหลังสงกรานต์
ค่ะ
นะครับก็ประกาศทั่วๆกัน
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็ไม่เป็นไรถ้าหัดพอเพียงซะมันก็ใช้ได้ครับ
ทีนี้คือแปลว่า ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้า ติดมาแล้วเนี่ยนะคะคุณลุงคะแล้วก็ลงมาถึงขนาดนี้เนี่ยกลุ่มนี้ก็คงจะร้อนใจมากนะคะเป็นคุณลุงคุณลุงแนะนำยังไงคะ Cut loss ต้องจำใจขาย
เมื่อปีที่แล้วก็บอกแล้วพวกที่ติดไปแล้วอ่ะ ให้เรียนซะศึกษาซะ เมื่อกลางปีก็บอกอีกให้ศึกษาซะเมื่อปลายปีก็บอกอีกให้ศึกษาซะถามวันนี้ก็บอกอีกว่าให้ศึกษาซะว่าทำตามระบบไม่ได้เหรอ
ค่ะ
มันได้เลิกติดดอยสักที เพราะพอแดงปั๊บเราออกมันไม่มีวันติดดอยอ่ะมันออกเสมอ คราวนี้เมื่อพลาดไปอีกแล้วทำยังไงก็คำตอบก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็ปักหลักให้ดี ตั้งสติให้ดีแล้วเราจะทำตามระบบก็พิจารณาอย่างนั้น แค่ทำตามระบบนะเห็นสีเขียวแดงเราก็ไม่ขาดทุนแล้ว มันกำไรน้อยหน่อยแต่ไม่ขาดทุน ตอนหลังจากนั้นเนี่ยอยากจะพิจารณาว่าเขียวแล้วเราซื้อเนี่ย แล้วเขียวนี้ล่ะเขียวหลอกเนี่ย จะรู้ได้ไงมันเขียวหลอกกับเขียวจริง อันนี้ไปเรียนเพิ่มเอาไม่ก็ไม่ยากอะไร แต่ขั้นแรกเนี่ยเขียวแดงให้ได้ก่อนแปลว่าแดงปั๊บเนี่ย ไม่ฟังเสียงแดงปั๊บออกเนี่ยแดงเนี่ยออก มันจะขึ้นจะลงมาเสียหายเท่าไหร่เราไม่เกี่ยวออกแล้ว
ต้องออก ค่ะ
แล้วไงก็รอมันเขียวค่อยเข้าอีกที แต่ส่วนมากพอเขียวปั๊บไม่เข้าอีกอะรอ จะรอให้มันต่ำกว่านี้มันก็ความโลภแบบมันโลภมากกันเหลือเกิน เอาแค่ความพอใจนะเขียวแดงเอาตัวรอดก่อนดีกว่าแล้วค่อยปรับปรุงระบบทีละนิดทีละนิดที่มันดีขึ้น แต่เอาเรื่องใหญ่ก่อนเอาให้รอดตายก่อนนะครับก็แนะนำอย่างนั้นนะฮะ ส่วนลงมาขนาดนี้เนี่ยแนะนำอะไรก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะ
แต่ระยะสั้นนี่คือ downtrend แบบชัดเจนเลยใช่ไหมคะคุณลุงคะจะลง
ครับครับ
ได้อีกแรงแค่ไหนคะคุณลุงคะ
มันแล้วแต่ว่า เวฟมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าฐานอยู่ที่นี่นะฮะถ้ามันเริ่ม1 2 3 4 5เป็น1นะเป็น1 2มันก็ลงมาตรงนี้นะฮะ 20,000 30,000เนี่ยหมดตัวก็หมดทั้งโลกเลย พังพินาศเลย นะฮะแต่ถ้า1อยู่นี่นะแล้ว2มันลงมาเป็น running flat มันก็ลงมาประมาณแถวๆนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว นะก็ประมาณเราก็กะว่าประมาณสักแถวๆเนี้ย ประมาณ100,000เนี่ยนะฮะหรือต่ำแสนนิดหน่อย เราเดี๋ยวก็จะขึ้นเป็น strong B แล้ว นะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่เรื่องนี้เราไม่ต้องมาเสี่ยงแล้วมาตุ้มๆต่อมๆกันเลยถ้าเราทำตามระบบตั้งแต่แรก แต่โอเคมันพลาดไปแล้วเราทำไงล่ะก็พิจารณาจะ stop loss เพราะมันหลงได้ไกลมากหรือจะเสี่ยง ถือตรงนี้กะมันจะขึ้นเป็น running flat ซึ่ง มีความเป็นไปได้สูงมาก นะครับ ถ้าจะเอาไว้ตรงนี้ก็ต้องมีเงินสู้การขาดทุนตรงนี้ให้ได้ ไม่รู้เท่าไหร่ เราจะตั้ง stop loss ที่ไหนมันไม่มีนะมันเสียเปรียบเลยนะไม่เหมือนเขียวแดงมัน stop loss ในตัว ถ้าจะถือต่อเนี่ยจะยอมแพ้ที่เท่าไหร่ล่ะ นะ ก็ถ้าเอาอย่างเร็วที่สุดก็ที่เส้นนี้ดีไหม ที่จุดเนี้ยต่ำสุดอันเนี้ย ประมาณ 70,000 กว่า หรือจะเอาประมาณลงมาประมาณ 70-80% นะที่ประมาณ 80,000 ไม่ว่าทางไหนก็ตามมันสาหัสทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อันนี้แนะนำไม่ได้จริงๆถ้าจะให้แนะนำด้วยใจจริงนะถึงบอกว่า จ่ายเงินด้วยเถอะ เรามานั่งพิจารณาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เราก็จะเจอคำตอบว่าเพราะเราไม่ได้ขายที่แดงแรก คำตอบโบราณเลยทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้ เราจะทำยังไงดี ก็ทำตัวให้มีระเบียบซะ นะฮะเท่านั้นเองแต่คำปลอบใจมันไม่ค่อยมีเพราะดูแล้วมันแย่จริงๆนะเป็นไปได้ถ้ามัน bullish มากๆเนี่ยมันจะลงมาตรงเนี้ยหนึ่งตรงเนี้ยลงมาเป็น A แถวเนี้ยแล้วขึ้น B เป็น strong B ไปเลย ถ้าอย่างนั้นรอดทั้งหมดทุกคนนะ มันก็ดูนะดูอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเร็วๆเนี่ย ถ้ามันเป็น B มันจะขึ้นแรงมาก
ค่ะ
ถ้ามันขึ้นแรงตรงนี้ก็แปลว่าโอ้ไปแล้ว สูงกว่าตรงนี้แล้วไปทำนิวไฮใหม่ เพื่อจะลง ก็รอดูแหละครับไม่มีอะไรรอดูตรงนี้ แต่พอรอดูว่ามันเขียวอะเดี๋ยวอื้ออ้างอื้ออ้างไม่ซื้ออีกก็ไม่ช่วยไม่ได้นะ ถ้ามันจะขึ้นไปเป็นซองบีนะมันจะเขียวก่อนแถวๆนี้
ค่ะ แล้วคือถ้าเขียวเนี่ยนะคะคุณลุงค่ะเขียวแรกเนี่ยต้องจัดเลยไหมหรือว่าคือกลัวที่เป็น false signal เนี่ยรอไปอีกสักพักค่อยซื้อค่ะคุณลุง
เขียวแรกก็ดูว่าก่อนที่มันจะเขียวเนี่ยมันมีอะไรนำมาเนี่ยก่อนจะเขียวแรกมีสัญญาณอันนี้ก็มีสัญญาณแล้วมี black big black ใหญ่สองอัน ถ้าเขียวแรกก็น่าจะเข้าได้เราดูในอดีตเนี่ยก่อนขึ้นเนี่ยก่อนขึ้นนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะมีอะไรนำมาก็ขยายดูเนี่ย ในตรงนี้มีอะไรนำมานี่ big black นำมาเห็นไหม มันจะมีตัวนำมาเสมอนะแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลย big black เนี่ย พวก big black เนี่ยนะฮะ มันเปิด gap ไม่ได้เพราะ Bitcoin ไม่มี gap มันเปิด24ชั่วโมง ถ้าเป็นหุ้นธรรมดาจะมี gap แล้ว big black gap แล้ว big black ลงมาเนี่ยแปลว่าแบงก์เมาขายทิ้งยอมแพ้ มันถึงขึ้นจริงนะฮะ แต่ถ้ามันเขียวอย่างเงี้ยเขียวอย่างอันนี้สมมติได้เนี่ย มันไม่มีอะไรนำหน้ามันไม่มี big black อยู่เลยมันก็ขึ้นแค่นี้ น้อย นะก็พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยสัญญาณต่างๆประกอบกัน เราก็รอดูนี้ ถ้ามันมีสัญญาณแล้วขึ้น ก็ของจริงขึ้นได้สูงถ้าไม่มีสัญญาณแล้วขึ้นเฉยๆก็แปลว่าอาจจะขึ้นไปไม่ถึงยอดนี้ก็ได้ น้อยหน่อยคอยดูต่อไปแต่ว่าที่น่าสนใจคือมันเกิด Big Black 2แท่งนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นจริงเนี่ยเริ่มมีแล้ว นะครับมันเปิดแกปไม่ได้เพราะ Bitcoin มัน24 ชั่วโมงก็คอยดู Big Black ตัวนี้แล้วมันจะตามด้วยอะไรเช่นตามมาด้วย Candlestick Pattern เป็นโดจิปั๊บก็มันทำให้ probability มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นก็หัดดูไป นะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ stop แล้วไปนั่งเล่นคิดทำไงดีหรือไม่ก็เสี่ยงมันต่อดูอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าอาทิตย์หนึ่งมันไม่ขึ้นเนี่ยก็ควรจะยอมแพ้ได้แล้ว <laughs> นะครับ